โฟกัสเปิดใจ วันที่ตัดสินใจแสดงจุดยืน ลั่นออกทีวี ลุงตู่ออกไป แม่ยอมขายบ้านถ้าลูกไม่มีงาน วันที่ 20 พฤศจิกายน โฟกัส จีระกุล นักแสดงชื่อดัง เปิดใจทางรายการแฉ ถึงการแสดงออกทางการเมือง โดยมีใจความว่ายอมรับว่าในขณะนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะราษฎร ก่อนที่จะเข้ามาก็ได้ยินข่าว และสนใจเรื่องการเมืองมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้พูดออกมา แต่จุดที่ทำให้คิดว่าเราต้องพูด คือเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่แยกปทุมวัน เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เพราะรู้สึกว่าเด็กไม่ผิดอะไรที่จะออกมาเรียกร้อง แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องใช้ความรุนแรง ทั้งๆที่ออกมาเรียกร้องกันอย่างสันติ จุดนั้นเลยทำให้ฉุกคิดว่าถ้าเราจะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอดูความสำเร็จของน้องๆ เราก็รู้สึกว่าเราอายที่จะอยู่เฉยๆ เลยคิดว่าจะออกมาพูดดีกว่า วันนั้นตัดสินใจว่าเป็นแม่ค้าแล้ว เพราะคิดว่าไม่มีคนจ้างแน่นอน ตอนนั้นบอกแม่ว่าหนูต้องพูด ถ้าไม่พูดจะรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้แล้ว เลยบอกแม่ว่าหนูขอพูดนะโฟกัสเผยต่ออีกว่าสิ่งที่เด็กๆออกมาเรียกร้อง คือเขาต้องการอนาคตที่ดีขึ้น คือเขาจะพูดเสมอว่าถ้าการเมืองดีจะส่งผลอะไรกับเราในอนาคตบ้าง อย่างที่หนูประสบเอง อย่างตอนเรียนมหาวิทยาลัยที่เดินบนทางสาธารณะ ซึ่งพบว่ามีปัญหา และทางการเมืองดี เราก็จะได้สาธารณูปโภคที่ดี ที่เราควรจะได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้ พวกเขาต้องการสิ่งนี้จริงๆ เลยต้องออกมาเรียกร้อง คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และประชาธิปไตยที่เป็นแบบจริงๆ เอาแค่เรื่องการเลือกตั้ง ตอนนี้คนที่อยู่ในสภาไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามาจากประชาธิปไตย 100% อย่างเช่นสว 250 คน วันนั้นคิดจริงๆว่าจะได้เป็นแม่ค้าจริงๆแล้ว เพราะนักแสดงจะถูกปลูกฝังมาว่าถ้าแสดงออกทางการเมืองมากไปจะทำให้ไม่มีงาน แต่ยืนยันว่าแม้การแสดงออกจะทำให้ไม่มีงานที่เคยทำมาตั้งแต่เด็กๆ หนูก็ยังจะทำ เพราะคิดว่าออกมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ตัดความเป็นดาราทิ้งไปแล้ว สิ่งที่อยากพูดตอนนี้ก็คือ อยากย้ำข้อเรียกร้อง 3 ข้อของกลุ่มราษฎร ว่าจริงๆมันเป็นไปได้ ถ้าเปิดใจรับฟัง อยากบอกคนในประเทศว่าการคิดต่างไม่ใช่เรื่องผิดเลย แค่พูดกันดีๆ ด้วยความเข้าใจ และเปิดใจที่จะรับฟังกันหน่อยก็แค่นี้พอแล้ว คือคนที่เห็นต่างมาด่าหนูไม่ว่านะ เพียงรับฟังสิ่งที่หนูตอบกลับไปบ้าง ไม่ต้องเห็นด้วย 100% ก็ได้ แค่รับฟังบ้าง แค่นี้ก็พอใจแล้ว โดยข้อเรียกร้อง 3 ข้อที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยก็คือ ลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป อยากบอกลุงตู่ด้วยความเคารพ ลุงตู่เป็นทหารที่ดี ลุงตู่ต้องเป็นทหาร อย่าเป็นนายก แม้ลุงตู่บอกว่าต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้อง แต่เวลา 6 ปีที่ผ่านมามันมากพอแล้ว โฟกัสตอบคำถามมดดำพิธีกรว่า 6 ปีเราได้ความสงบยังไง แต่เราไม่ได้ความเจริญ 6 ปี มันไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นเลย การศึกษาก็มีปัญหา ถ้าการศึกษาดี เด็กรุ่นใหม่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ และแม้ว่าลุงตู่บอกว่าจะใช้กฎหมายจัดการกับม็อบอย่างเด็ดขาด อยากถามกลับว่าคุกมีพอขังหรือไม่ทั้งนี้อยากเป็นนักการเมือง อยากเป็นสส อยากเข้าไปในสภา แล้วเข้าไปดูว่าเขาคุยอะไรกัน จะมีคนหลับหรือไม่ ด้านแม่โฟกัสเปิดเผยว่าเป็นห่วงลูกที่ไปม็อบ เลยต้องตามไปด้วย ส่วนที่ลูกยืนยันจะโพสต์จุดยืนทางการเมือง เราก็ถามเขาว่ารู้ใช่ไหมต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้น ถามเขาว่ายอมรับได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ หนูตัดสินใจละถ้างั้นแม่ก็โอเค ซึ่งจริงๆส่วนตัวก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเมือง ไม่ค่อยอยากยุ่ง แต่ที่ไปม็อบด้วยก็เพราะต้องจะไปดูแลลูก แม่ยอมรับว่าถ้าลูกไม่ได้เป็นนักแสดงแล้ว แม่ยอมรับเป็นแม่ค้าก็เป็นแม่ค้า คือบ้านตอนนี้เพิ่งจะซื้อและเริ่มผ่อน ถ้าเป็นดาราไม่ได้ เป็นแม่ค้าแล้วเงินไม่พอผ่อน แล้วขายบ้านนี้ไปเลย กลับไปอยู่บ้านเก่า แม่ก็โอเค แม้น้องจะดูแลคนในครอบครัวประมาณ10กว่าคนก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด